ตัวแปรที่สำคัญอย่างมากๆเลยนะคะทำให้คนมีความผูกพันต่อชุมชนแล้วก็ความผูกพันต่อโครงการหลวงก็คือการที่ได้มีส่วนร่วมนะคะการได้รับข้อมูลข่าวสารการประชาสัมพันธ์นะคะเนื่องจากว่าคนในพื้นที่นั้นมีฐานะที่ค่อนข้างรายได้ต่ำนะคะมีการย้ายถิ่น เป็นระยะระยะแต่เป็นการย้ายถิ่นชั่วคราวนะเนื่องด้วยในภาวะของนอกเหนือจากฤดูทำการเกษตรแล้วนะคะแล้วก็มีปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมในเรื่องของฝุ่นเรื่องของขยะ นะคะเรื่องของยุงทั้งหลายนะคะทางด้านสุขภาวะอนามัยยังไม่ค่อยดีนักนะคะแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยมีความรักความผูกพันกันสูงนั้น ในพื้นที่ที่รับผิดชอบโครงการหลวงนะคะทั้งหมดสิบหกหย่อมบ้านที่เราเข้าไปเก็บข้อมูลนะคะเราได้ข้อมูลมาว่าความผูกพันน่ะอันจะเกิดเนื่องมาจากการได้มีส่วนร่วมในช่วงแรกเนี่ยนะคะเราพบว่าในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเริ่มโครงการหลวงได้ได้เข้าไปในพื้นที่นั้นประชาชนยังไม่ค่อยจะรู้จักหรือเข้าใจสักเท่าไหร่ว่าโครงการหลวงทำอะไรเพราะฉะนั้นจึงการการมีส่วนร่วมจึงค่อนข้างต่ำจึงมีผลทำให้ความผูกพันต่อโครงการหลวงยังน้อยอยู่แต่เราพบว่าความผูกพันต่อชุมชนยังสูงนั่นหมายถึงว่าประชาชนยังไม่อยากที่จะไปอยู่ที่ไหนยังอยากที่จะอยู่ในพื้นที่นะเพราะฉะนั้นเราจะนำมาเชื่อมต่อกันก็คือว่าถ้าอยากให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการหลวงเลอตอก็จะต้องทำให้เขามีความเข้าใจมีความรู้แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมให้มากขึ้นจะนำไปสู่การผูกพันต่อโครงการหลวงและความผูกพันต่อชุมชนต่อไปได้นะคะ มีประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่รอบโครงการหลวงนะคะซึ่ง มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่หน่วยงานหรือโครงการหลวงจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่สร้างการมีส่วนร่วมนะคะผลอันนี้ก็จะนำไปสู่การกำหนดนโยบายว่าเราจะนำโครงการหรือเทคนิคหรือกลยุทธ์อะไรจะทำให้ประชาชนในพื้นที่โดยรอบเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ประทับใจอย่างมากเลยก็คือประชาชนในพื้นที่นั้นมีความรักในหลวงรัชกาลที่เก้า อย่างมากนะคะและประชาชนใช้ภาษาง่ายๆนะคะว่าลูกของพระองค์ท่านลูกของพ่อหลวงนะคะก็ใช้คำนี้นะนะคะว่ามาทำอะไรพวกเราพร้อมเต็มใจที่จะให้ความร่วมมือทั้งสิ้นเพราะถือว่ามีบุญคุณนะทั้งทั้งรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบเนี่ยมีบุญคุณต่อพวกเราอย่างมากเพราะฉะนั้นชาวปกากยอเนี่ยตอบรับเลยนะคะว่าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับโครงการหลวงแต่ขอบอกหน่อยว่าท่านจะเข้ามาทำอะไรเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดประเด็นอย่างมากที่ว่าโครงการหลวงจะต้องประชาสัมพันธ์และสร้างการมีส่วนร่วมงานต่างๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาด้วยความร่วมมือต่างๆเข้ามาค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความความประทับใจอย่างยิ่งนะคะในคำตอบของเยาวชนปกากยอและผู้นำชุมชนปกากยอค่ะ